ที่ยูเครนยิง จัดโดรนเข้าไปทำการถล่ม พื้นที่ของรัสเซียการถล่มภายในของรัสเซียเกิดขึ้น สองถึงสาม ครั้งที่ผ่านมา แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุน นะครับให้ยูเครนเข้าไปถล่มรัสเซียในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองนะครับเรื่องราวของการต่างประเทศตอนนี้เกี่ยวข้องกับปัญหาพลังงานยังคงสืบเนื่องแล้วก็มีผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กระตุกหนวดหมีขาวปรากฏว่าสนามบินสามแห่งที่อยู่ลึกเข้าไปใน ดินแดนของรัสเซียถูกโดรนโจมตีในเวลาสองวัน มอสโกแค้นส่งขีปนาวุธถล่มดุทั่วยูเครน สนามบินรัสเซียถูกโดรนโจมตีอีกแห่งหนึ่งเป็นแห่งที่สาม นะครับหรือหนึ่งวันหลังจากที่ยูเครนสำแดง ศักยภาพใหม่ในการโจมตีพื้นที่ชั้นในของรัสเซียลึกเข้าไปจากชายแดนหลายร้อยกิโลเมตร แต่ในเวลาเดียวกันมอสโกก็ตอบโต้อย่างเกรี้ยวกราดนะครับด้วยการยิงขีปนาวุธถล่มทั่วยูเครนส่งผลให้หลายแคว้นต้องไฟฟ้าดับฉุกเฉินท่ามกลางอุณหภูมิที่ติดลบเจ้าที่เมืองเคิร์สนะครับซึ่งเป็นเมืองของรัสเซียอยู่ใกล้ ชายแดนยูเครนเผยภาพควันดำคละคลุ้งเหนือสนามบินช่วงเช้าตรู่วันอังคารนะครับขณะที่ผู้ว่าเมืองระบุว่าแท้งเก็บน้ำ ไฟไหม้นะครับแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือมีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด ในขณะที่เจ้ากรมข่าวลืออืออึ้งเลยทีเดียวนะฮะปรากฏว่าหูจินเทาปรากฏตัวร่วมงานศพ เจียงเจ๋อหมินนะครับขณะที่สีจิ้นผิง กล่าวไว้อาลัยยกย่องต่อผลงานประธานาธิบดีของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะกล่าวยกย่องอดีตผู้นำเจียงเจ๋อหมิงนะครับผู้ล่วงลับว่า ช่วยปกป้องพรรคคอมมิวนิสต์ให้อยู่รอดพ้นจากพายุการเมืองอีกทั้งปฏิรูปและปรับปรุงเศรษฐกิจจีนสู่ความทันสมัย ในพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการซึ่งจัดขึ้นมหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง ขณะที่ อดีตประธานาธิบดีหูจินเปานะครับขออภัยฮะหูจินเทาได้เข้าร่วมพิธี ชาปนกิจนะครับเจียง ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุชุลมุนที่การ ประชุมสัมมนาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ในเดือนตุลาคมซึ่งทำให้ฝ่ายตะวันตกตีความกันสนั่นว่าเป็นการส่งสัญญาณการเมืองเพื่อทำการข่มขู่ผู้คิดจะต่อต้านสีจิ้นผิง นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันก็ดิ่งสามดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดในรอบปีนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคำขึ้น ราคาน้ำมันดิ่งลงหนักนะครับแต่ระดับต่ำสุดในรอบปีนักลงทุนหลบหนีตลาดพลังงานท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับปัจจัยดังกล่าวประกอบกับความกังวลเฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกส่งผลทำให้วอลสตรีทปิดลบและทองคำปรากฏว่าขยับขึ้น เลยทีเดียวนะครับในขณะที่เกาหลีใต้ รวบอดีตตำรวจสองนายฮะฐานทำลายหลักฐานโศกนาฏกรรมอินแทวอน อดีตตำรวจสองนายถูกจับกุมที่เกาหลีใต้ ถูกตั้งข้อหาทำลายหลักฐานเกี่ยวกับคดีโศกนาฏกรรมนะครับเบียดเสียดกันตายหลายร้อยศพ ระหว่างงานเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนในกรุงโซลนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคม อดีตเจ้าที่ข่าวกรองแห่งสำนักงานบริหาร กรุงโซลนะครับ และคิมจินโฮแห่งตำรวจยองซานเป็นตำรวจชุดแรกที่อยู่ภายใต้การสืบสวนเหตุโศกนาฏกรรมในเดือนตุลาคมซึ่งเข่นฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนะครับพวกเขาถูกกล่าวหาว่าออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำลายหลักฐานรายงานในเบื้องต้นซึ่งระบุเกี่ยวกับความเสี่ยงต่างๆอันมีบ่อเกิดการรวมตัวของฝูงชนจำนวนมากในย่านอินแทวอนนะครับระหว่างเทศกาลเฮโลวีนฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมารับผิดชอบนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ปรามยูเครนไม่สนับสนุนการโจมตีภายในแผ่นดินของรัสเซีย สหรัฐอเมริการะบุไม่สนับสนุนยูเครนในการโจมตีภายเข้าใส่แผ่นดินของรัสเซียหลังเกิดเหตุยิงถล่มฐานทัพหลายแห่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ชั้นในของรัสเซียลึกเข้าไปจากพรมแดนหลายร้อยกิโลเมตรและถูกมองอย่างกว้างขวางว่าเป็นฝีมือของฝ่ายยูเครน ในขณะที่คราวนี้ชาวเน็ตแห่เอาใจช่วยหญิงจีน ปรากฏว่าถูกบังคับให้มอบเงินเก็บทั้งชีวิตให้กับพี่ชาย หญิงรายหนึ่งของจีนตัดสินใจหอบผ้าผ่อนนะครับออกจากบ้านพักอาศัยของครอบครัวหลังผู้เป็นแม่พยายามบังคับให้เธอนำเงินที่เก็บออกมาทั้งชีวิต มอบให้กับพี่ชายเพื่อที่พี่ชายจะได้มีเงินไปซื้อห้องพักเหตุการณ์ที่โหมกระพือประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมของประเทศแห่งนี้ไม่นานหลังจากที่เกิดเหตุกรณีสตรีอีกคนตั้งใจประหยัดออมเงินนานถึงสิบสองปีเพื่อเก็บเงินไว้ให้น้องชายเข้าแต่งงานกับเจ้าสาวในอนาคต นะครับในขณะที่นักศึกษาอิหร่านเกิดป่วยอาหารเป็นพิษ พร้อมกัน หนึ่งพันสองร้อย คนเชื่อว่าจะโดนวางยาสกัดการชุมนุมประท้วงใหญ่ นักศึกษาอิหร่าน หนึ่งพันสองร้อย คนเกิดป่วยเนื่องจากอาหารเป็นพิษ ก่อนที่จะถึงวันนัดชุมนุมใหญ่ต่อต้านรัฐบาลทั่วประเทศ นะครับสหภาพนักศึกษาแห่งชาติอิหร่านแถลงว่านักศึกษาจำนวนมากของมหาวิทยาลัยนะครับ เกิดอาการ คลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งเกิดขึ้นในสองมหาวิทยาลัยนะครับเจ็บปวดตามร่างกายประสาทหลอนและยังมีนักศึกษาอีกอย่างน้อยสี่มหาวิทยาลัยที่ล้มป่วยพร้อมๆกัน นักศึกษาที่ได้ล้มป่วยพากันบอยคอตไม่กินข้าวในโรงอาหารเพื่อประท้วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วที่มหาวิทยาลัยอิสฟาฮานนะครับซึ่งเป็นเหตุผลให้รัฐบาล ฟังไม่ขึ้น สหภาพนักศึกษาระบุนะในถ้อยแถลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความไม่พอใจฮะมีการ เสียชีวิตนะครับของนักศึกษาที่ไม่สวมลิยาบจึงเป็นที่มาของ มีการยกเลิกตำรวจศาสนาของอิหร่านนะครับโดยมีสหรัฐอเมริกานั้นให้การสนับสนุนการชุมนุมครั้งนี้ด้วย เห็นด้วยอีกเสียงหนึ่งฮังการีชี้นะครับยุโรปทุกข์ทรมานมากกว่าสหรัฐอเมริกาวอน อี ยู เลิกคว่ำบาตรรัสเซีย อี ยู ต้องเปลี่ยนนโยบายคว่ำบาตรต่างๆที่กำหนดเล่นงานรัสเซียเนื่องจากเวลานี้ทางกลุ่มกำลังทุกข์ทรมานมากกว่าสหรัฐอเมริกาท่ามกลางความขัดแย้งจากคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานนะครับแห่งฮังการีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของเอ็มมานูเอลมาครอง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและชาลมิเชลฮะประธานคณะมนตรีของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับในขณะที่รัสเซียก็โวเดือนเดียวฮะ ทหารยูเครนเนี่ยเสียชีวิตไปถึง แปดพัน ศพนะครับขยี้ขับรถถังและยานเกราะหลายร้อยคัน กองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า แปดพัน นายและยุทโธปกรณ์ทางทหารอีกจำนวนมากตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สำนักข่าว อาร์ ที News นะครับรายงานคำกล่าวอ้างของเซอร์เกย์ซอยกูฮะรัฐมนตรีกลาโหมของฝั่งมอสโก นะครับในขณะที่ศาลของสหรัฐอเมริกามีการยกฟ้อง เจ้าชายมูฮัมเหม็ดนะครับบินซัลมานฮะมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียนะครับกรณีปมสังหารจามานคาชอกสกี้ผู้สื่อข่าววอชิงตันโพสต์นะครับเนื่องจากอ้างสิทธิคุ้มครองทางกฎหมาย สหรัฐอเมริกานะครับในกรุงวอชิงตันดีซีมีคำพิพากษายกฟ้องกรณีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียตกเป็นจำเลยพัวพันคดีสังหารนักข่าวซาอุดิอาระเบียนะครับจามานคาชักสกี้นะครับโดยอ้างเหตุว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับรองสิทธิคุ้มกันทางกฎหมายให้แล้ว จอห์นบาเตสนะครับผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐอเมริการะบุในถ้อยแถลงว่าแม้ศาลจะลังเลที่จะสั่งยกฟ้องกรณีนางสาวเฮทิส เซนกิสคู่มั่นของคาชัสกี้นะครับร่วมกับกลุ่มเคลื่อนไหวเป็นโจทยื่นฟ้องเอาผิดกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดแต่ก็จำเป็นจะต้องยอมรับจุดยืนของรัฐบาลของอเมริกันที่ประกาศแล้วว่า เจ้าชายโมฮัมเหม็ดที่ดำรงอิสริยศเป็นมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียได้ทรงนะครับรับสิทธิ์คุ้มครองจากการถูกดำเนินคดีในฐานะเป็นประมุขของรัฐ นะครับในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของจีนแนะรัฐบาลเปลี่ยน ชื่อโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับกลายเรื่องของความกลายพันธุ์และความรุนแรงที่ลดลง ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ของจีนออกมาเสนอรัฐบาลปักกิ่งเปลี่ยนชื่อเรียกโควิด สิบเก้า เพื่อสอดคล้องกับการกลายพันธุ์ของไวรัส อีกทั้งเสนอให้ผู้ป่วยมีอาการเล็กน้อยสามารถกักตัวได้ที่บ้านนะครับ กู้ เซี่ยวหงนะครับหัวหน้าแผนก โรคติดเชื้อของสมาคมแพทย์แผนจีนแห่งประเทศจีนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ปักกิ่งเดลี่เป็นสื่อของรัฐบาล ชื่อโรคโควิด สิบเก้า เป็นภาษาจีนซึ่งสื่อความหมายถึงไวรัสที่ทำให้ปอดอักเสบสมควรเปลี่ยนให้เรียกให้ง่ายขึ้นว่าไวรัสที่ทำให้ติดเชื้อที่ผ่านมารัฐบาลจีนยังคงเน้นระดมตรวจเชื้อและส่งตัวผู้ มีผลบวกไปยังสถานที่กักโรคแต่กูชี้ว่า นะฮะรัฐบาลควรเปลี่ยนจากตรวจเชิงรับไปสู่การป้องกันเชิงรุกให้มากขึ้นและอนุญาตให้ติดเชื้อ ขออภัยฮะอนุญาตให้ผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่หนักพักรักษาตัวที่บ้านได้ ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับโควิด สิบเก้า ของจีนตอนนี้ก็เริ่มมีมาตรการผ่อนปรนขึ้นมาการประกาศมาตรการผ่อนปรนฮะสิ่งที่จีนทำอยู่ตอนนี้ก็เดินตามประเทศไทยใช้วิธีการตรวจเชิงรุกนะครับพอตรวจเชิงรุกก็สักพักเจอโควิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ไม่แสดงอาการ สิ่งที่ตามมาก็ต้องมีการล็อกดาวน์ก็ต้องมีการเคอร์ฟิวเกิดการชุมนุมประท้วงและการต่อต้านมาตรการเหล่านั้นไทยเคยใช้มาก่อนฮะแล้วก็มีการยกเลิกไป นะครับจนถึงปัจจุบันหลังจากที่มีการเร่งกระตุ้นให้มีการฉีดวัคซีนคนแห่ไปฉีดวัคซีนกัน ไม่หวาดไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือห้างสรรพสินค้าก็สิ่งที่ตามมา นะครับทำให้คนไทยก็มีภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ตามมานะครับปัญหาโควิด สิบเก้า ในประเทศจึงน้อยลงนะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะ เรื่องของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นและราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์ในวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นที่การที่ยูเครนยิง จัดโดรนเข้าไปทำการถล่ม พื้นที่ของรัสเซียการถล่มภายในของรัสเซียเกิดขึ้น สองถึงสาม ครั้งที่ผ่านมา แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุน นะครับให้ยูเครนเข้าไปถล่มรัสเซียในช่วงเวลานี้ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจทำไมสหรัฐจู่ๆก็เปลี่ยนท่าทีทำไมฝั่งสหภาพยุโรปก็เปลี่ยนท่าทีฮะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสฮังการี นะครับสหรัฐอเมริกาจะขอทำการเจรจารัสเซียและก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังทำอยู่ตอนนี้ คนในกลุ่มคือฝั่ง อี ยู หรือฝั่งสหภาพยุโรปหรือนาโต้กำลังได้รับความทุกข์ร้อนมากกว่าสหรัฐอเมริกา สาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เกิดจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นราคาพลังงานนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำมันค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นพอพุ่งสูงขึ้นผลกระทบ ยาวครับและประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็เป็นสหรัฐอเมริกาแต่การได้ประโยชน์ที่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาทั้งอัตราเงินเฟ้อและปัญหาพลังงานที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไปซื้อน้ำมันจากอินเดียอ้อมจากรัสเซียมานะครับเพื่อที่จะเอามาขายต่อฝั่งสหภาพยุโรปเป็นลักษณะของพ่อค้าคนกลางใบบีบเวเนซุเอลาให้ขายน้ำมันให้กับบริษัทเชฟรอนนะครับและมาขายให้ฝั่งสหภาพยุโรปก็ยังไม่สามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ อังกฤษ ปรากฏว่าประกาศเตือนอย่างเป็นทางการความเหน็บหนาวที่กำลังเข้ามาเยือนในช่วงวิกฤตพลังงานติดลบถึงหกองศาเซลเซียส นี่คือสาเหตุหลักๆฮะเป็นที่มาของการพบเจอกันของ ประธานาธิบดีโจไบเดนและ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของประเทศฝรั่งเศสซึ่งมาพบเจอกัน นะครับในระหว่างที่เขาส่งสัญญาณที่จะมีการเจรจากันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะซึ่งรัสเซียก็ทำการตอบรับเนี่ย ปรากฏว่ายูเครนดันไปถล่ม นะรัสเซียมากขึ้นนะครับรัสเซียเนี่ยตอนแรก ก็ยอมรับแล้วแหละ แต่ท่าทีของรัสเซียตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเปลี่ยนและจะยอมทำการเจรจาหรือไม่สถานการณ์จนถึงกันนี้ประเทศที่เสียผลประโยชน์มากที่สุด กลับกลายเป็นฝั่งของประเทศสหภาพยุโรปนะครับสหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์อยู่บ้างแต่ยังคงควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ยูเครนกำลังทำ ทำเละเรื่องของการเจรจาจึงส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาจึงไม่เห็นด้วยเขากำลังเจรจากันอะว่าง่ายจะเจรจากันไม่ใช่เจรจาจะเจรจากันแต่ปรากฏว่า ดันไปถล่มรัสเซีย ส่งผลทำให้การเจรจาแทนที่จะง่ายขึ้นกลับกลายเป็นยากขึ้นทั้งสองประเทศฮะที่กำลังดำเนินเดินไปไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฮังการี ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสทั้งหมดทำเพื่อใครทราบไหมฮะเพื่อประโยชน์ของประเทศตัวเองทำทุกอย่างฮะตอนนี้ถ้ามีการเจรจาเกิดขึ้นหนีไม่พ้น ยูเครนจะถูกลอยแพนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ